งาน clearance sale ตัวนี้เป็นของ Marvel Legends เนี่ยบล็อกยกบล็อกเลยนะเก้าร้อยห้าสิบบาท
เออทองอะมาแปะวัดแล้วไหว้
ทองเปลว
เออทองทองเปลวเอามาทำล้อคริสตัล
เหมือนเป็น
feel นั้น
เออนะ
อ่าทำล้อคริสตัล
เฮ้ย
ข้างบนกับอันนี้อยากได้นะ
อุท้าเต่าเยี่ยมดูอุท้าเต่าดิ
เออตัวเต่าแม่งน่ารักชิบหาย
ซื้อเลยปะล่ะ
สวัสดีครับเรา
สวัสดีครับ
Hobby Gang
เอ้ ย
วันนี้อยู่ที่เบก้าด้านหลังเราคือคืนมากเลยเพราะว่า
งานมาแบบมาแบบไม่รู้อีกแล้วเหมือนเดิม
งาน clearance sale แต่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะเสียใจด้วย
อ่า งาน clearance เนี่ยเกิดขึ้นแทบจะทุกเดือนเลยนะ
มันมีประจำรู้สึกจะสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยจะครั้งหนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันมีงานช่วงไหนเข้าไปที่เพจ Mega Plaza สะพานเหล็กได้เลย
อ่า
เขาจะมีบอกว่างานอีเวนต์อีเวนต์ของชั้นหกเนี่ยเขาจะจัดมีงานอะไรบ้างจริงๆมันมีตั้งแต่วันศุกร์แล้ววันนี้ที่เราถ่ายทำคือวันวันอาทิตย์
ใช่ วันอาทิตย์แต่ก่อนไปครับ กด subscribe พวกเรานิดนึงครับเป็นกำลังใจให้พวกเราเดินหาของเดินชมของกันนิดนึง
อ่าครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไป let's go
วาวุ่น
วาวุ่นครับของวาวุ่น
อ่า เขาก็จะมีพวก Funko Pop มาลดราคาข้างหน้า
ใช่ ใช่ ดีว่ากับเมคา อันนี้คือจาก Overwatch
มีแมนโดด้วย
อ่ายานยาน
อันนี้พันเนื้อเหรอ
Starfighter ของแมนโด
เจ้าก็สเตนกับไอเนี่ย
อ่าวันด้าพี่วันด้า
วันด้า
เออไอไอเดสเตนอ่ะ
เออตอนฉาก
ซอมบี้ซอมบี้
เออ
สุดท้ายของเรื่องเลย
มานะ
เออ มานำ
มันมานะคือ Funko Pop อ่ะไม่เป็นไรที่แม่งทำ character แม่งเกือบทุกตัวเกือบ
ใช่
คือทุกเรื่องทุกตัวทุกแบบแม่งมีหมดเลยบางตัวแม่งออกก่อนหนังเข้าด้วยบางเรื่องอ่ะ
อืมบางบางตัวเราคาดไม่ถึงเลยนะว่าเขาจะทำโซดา
เออ Funko เออเป็นลายโซดาเนี่ย
อืม
มันนำมาเป็นดีไซน์เป็นกระป๋องแล้วก็ตัวเขาจะเป็นอย่างนี้
นี่นี่นี่ ใช่
เออ
ไปแกะ
เขาบอกว่ามันมีตัว secret ด้วยนะ
มีมีมีมันก็เหมือนกล่องสุ่มแหละพี่แค่มาในกับคาบโซดาอะไรเงี้ย
เออใช่ จูซูสึไคเซ็นก็มีนะ
ยูจิกับอาโอยดูรอบๆเลยครับ งาน clearance sale แนะนำให้ดูเป็นแถวๆไปน่าจะได้ไม่พลาดของงานของเล่นเก่า
สไปเดอร์แมนตัวนี้ผมจะบอกว่า Hot Toys เพิ่งเปิดให้ pre
อะไร
มันเป็นชุด Last Stand Spider-Man ตัวนี้เป็นของ Marvel Legends
จักรวาลอื่นเหรอพี่ที่ไม่ใช่จักรวาลหลักเหรอ
พูดถึงในเกมมันเป็นชุดหนึ่งเว้ยอันนี้
นี่คืออะไรพี่เม้งพอจะรู้ไหม
อันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้
แต่การ์ดของการ์ดดาร์ครับ มันเป็นของสะสมเหมือนกันแต่เก่าแล้ว อันนี้เก่าซีรีส์เก่าแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะมวยปั้มอ่ะ
อ่านักมวยปั้ม
อ่า
อันนี้ฮาโลวีนไมเคิลไมเยอร์ส
มันก็ไม่เออที่ไว้อ่ะ
เออครบรอบ ยี่สิบ ปี Monster Hunter
ใช่มีสองสีครบเลยเนี่ย
อ่า แล้วมันเลี้ยงตัว Monster Hunter นี่ด้วยปะ
ใช่
โอ้เท่ว่ะ
เลี้ยงแล้วมาสู้กัน
อ๋อเท่เท่เท่น่ารัก อันนี้มันคล้ายๆตัวเลโก้ดูมือเขาดิ
เออ
อืม
จะขยับได้เนี่ยเป็นจอย
ขยับได้ขยับได้
เนี่ยบล็อกยกบล็อกเลยนะเก้าร้อยห้าสิบบาท
เออ
สูตรจีน
โอ
สุด้จีนสุดจีน แต่มีกิมมิคแต่มีกิมมิคความเป็นญี่ปุ่นนิดนึง
ครบเลย
อันนี้คือเครื่องรางญี่ปุ่น
ตัวนี้เพิ่งออกอ่ะ
ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวใหม่
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มอลลี่ขี่ยานอ่ะไอ้นี่มันมีหลายสีนะจริงๆที่ออกมามันไม่ได้มีสีเดียวนะไอ้ลาบูบูเขี้ยวกุด
ใช่มันมีหลายสี เที่ยวกูด
เออ
เอออันนี้สุ่มสีนะ
สุ่มสีมันจะมีสีอะไรบ้าง
มันจะมีสีขาวกับสีดำ
อ๋อ มีเพิงนวลกับเพิงนิน
ใช่ขอถ่ายหน่อยครับพี่ฟุกพี่ฟุกร้านอันติเมทอย
อ่าอยู่ข้างล่างนี่เอง
อ่านี่พี่เขาขึ้นมาเซลล์เฮ้ยนี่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 ตัวใหม่
เอ้ย อ่า นี่กล่องกล่องคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไอตัวนี้ Mark สี่เขาเขาเรียก Fractal ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
Fractal Fractal อ่า
Fractal เอ อ มันคล้ายๆแบบพวก Swarovski อ่ะ
ใช่
อืม
มันเล่นไฟด้วยนะเวลาเราเอาเอาแสงแสงนีออนอะไรสาดอ่ะมันเล่นไฟด้วย
<laughs> มันจะเป็นเงาๆอ่ะ
อ๋อเล่นไฟได้
เอออันนี้
อืม
ถ่ายเป็น ยู เอส บี แล้ว
อ๋อถ่ายไปยู
อ๋อ
เอส บี ด้วย
มันเปิดไฟได้
ใช่
อันนี้ผมเสียบ power bank เอา ถ้าเสียบไฟบ้านจะสว่างกว่านี้อีก
อ่า อ๋อ
ตอนที่เราเห็นที่ งาน ที ที อี อ่ะ ที่เขาโชว์อ่ะในตู้อ่ะยังไม่แต่คือเห็นตัวจริงใกล้ๆอย่างเงี้ยมันแบบไอ้เชี่ยมันสวย
อ่า อะไรไทโฟ สวยสวยสวย
มันสวยกว่าตัวที่โชว์ตอนนั้นอีกอ่ะเหมือนเป็น
ทำล้อคริสตัล feel นั้น
เอ อ
อ่าทำล้อคริสตัล
นะ ตัวนี้พี่ฟุกก็ขายอยู่ที่หมื่นเจ็ดนี่แล้วก็มีวันด้าตัวใหม่ไอ้ตัวนี้ผมผมผมจริง
ผมจริงตัวนี้เป็น
อันนี้ตัวนี้ผมจริง
limited ครับ สองพัน สองพันห้าร้อย ตัว
อ๋อสองพันห้าตัวทั่วโลกถูกไหมครับพี่
อ๋อ
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเหมือนผมจะเห็นตอนนั่งรถมานะ
อ๋อ นั่งรถมาแล้วมึงจะเห็นที่ไหน
นี่ไง
ใครชอบแบบ Scarlet Witch อ่ะตัวนี้ตัวจบ
อืม นี่
ใช่ครับ
เพราะตัวจบเลย
diorama สวยๆเลยปะอ่านั่นไง
อ่าใช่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  diorama ที่มันเป็นเปลวไฟถ้าตัวธรรมดาจะเป็นฐานปกติของ
อื ม
Hot Toys อ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่
อืม
แต่ผมเห็นไอ้แบ็คดำมันออกมีหลายเวอร์ชันมากเลยมีตัวฟ้ามีใช่ปะ
มีสามครับ มีมีสามเวอร์ชัน
เป็นหน้าอกสีเหลือง
อันอันนี้คือหน้าอกเหลือง
อันนี้มันเหมือนใครเอาไอ้ทองอะมาแปะวัดแล้วไหว้
ทองเปลว
<laughs> เออทองทองเปลวเอามา
ไอ้นี้ตัวร้ายของอควาแมนอ่ะ
เออ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นสูตรแบบอัปเกรดแล้ว
ไลฟ์
แต่ตัว exclusive ของพี่ของร้านพี่ฟุกก็เยอะนะอย่างเงี้ย Darth Vader ตัวเนี้ย
อืม อ่าตอนนี้ที่เป็นแสงเหลืองๆที่บอก
เออที่ที่ที่มันเป็นแสงน้ำเงินไอ้ตัวนี้ก็เป็นไอ้ไอ้ซากุระ
ใช่ ซากุระซากุระ
เออมันเหมือนครบรอบอะไรป่ะครับตัวนี้
นะ
เป็นงาน Star Wars แต่แต่ปีนี้ไปตกอยู่ที่
อ๋อเออ
Japan
อ๋อก็เลย
อ๋อก็เลยก็เลยเป็นอย่างนี้
ก็เลยเป็นลายซากุระแล้วผมเห็นมันจะมีผ้าคลุม
ใช่ครับ ผ้าคลุมมันเป็นต้องซื้อในงานที่ Japan เท่านั้น
โอ้โห
แต่อันนี้ผมซื้อที่ที่ฮ่องกงมันจะไม่มันจะไม่
อ่า
จะไม่มีผ้าคลุม
มันจะไม่มีผ้าคลุมให้
อ่าเข้าใจได้ครับ
จริงๆผมชอบโลกิตัวหนึ่งที่เป็นโลกิที
โลกิตัว
วี เอเออตัวนั้นสวย
อ่าทีวีเออันนี้มันเป็นตัว
อืม
อันนี้ President
นี่ครับ มันน่าเล่นกว่าตัวนู้นมันต่างแค่ว่าสูตรมันสูตรมันขาดแต่ว่าที่มันน่าเล่นกว่าเพราะมันมีจระเข้ให้ด้วย
อ๋อจระเข้โลกิ
อ๋อโลกิจระเข้
ไม่ไม่แน่ใจว่าสิ้นปีนี้หรือปีหน้าออกที่ว่านั่งบนบัลลังก์อ่ะตัวนั้นสวย
อ๋อไอตัวที่สุดท้ายของ
อีกาซิลนะ
ที่ดึงใช่
ที่ดึงที่ดึงลากอ่ะ
เออ เออเออ
ตัวนั้นสวยมาก
ถ้าเปิดไฟได้ก็สวยเลยพี่ไฟตรงลากอะนะที่มันแบบอย่างเงี้ย
เออลงลากอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
แมะแมะแมะ
อ๋อไอ
ขายเสื้อผ้าให้น้อง
ไอ ไอซัปเปอร์บ๊อบ
กระบอกน้ำเคี้ยวกูดพี่ตัวนี้มันขายก่อนวันฉายด้วยสองวันหรือวันหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วข้างในเนี่ยเป็นกระบอกน้ำมันเปิดข้างบนแล้วใส่น้ำได้เฮ้ยอันนี้พี่เขาขายปะเนี่ยโอซิลิสนี่พี่ขายไหมครับ
เนี่ยพันสองร้อยบาทนี่
อันนี้อนาทอยตัวที่เป็นอ่าทศกัณฐ์ตัว exclusive ใช่ไหมครับของของที่บ้านเราที่เดียวเก้าสิบเก้าตัว
ก็เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
ใช่
อ่า เลขสวยถอดหน้ากากทศกัณฐ์ออกมาหน้าแบ๊วมากเลย
เลขสวยเลข ใช่ใช่
Hot Toys ส่วนใหญ่ก็รู้สึกจะเป็น Star Wars ส่วนใหญ่ไอตัวนี้มี spin ใช่ไหม
ครับเป็นมือหนึ่ง
อ่าเป็นเบอร์หนึ่ง
ดี เอ็ก ยี่ห้าพี่โค้ดมัน
กระผา เอ อเออผมเห็นเห็นเอาตรงไปครอบแก้วมาเห็นตัวตัวแบบ
เบาเลย เบา
เดี๋ยวได้ข่าวว่าร้านตรงเดี๋ยวจะมีจัดงานอ่าเดี๋ยวฝากฝากงานหน่อยเออ
ไปเดือนเจ็ดไปเดือนเจ็ดยี่ห้าถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ
อ่า
ที่เมกาพลาซ่าก็มีศิลปินประมาณ
อ่า
เจ็ดถึงแปดสิบท่านก็
จัดตรงร้านนี้เลย
ร้านนี้ครับร้าน
อ่า
อ่าชั้นหกชั้นหกแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไร
นี่ฮันโซโลไง
มองข้างๆกันนะแวบมองแวบเดียวเลยไม่เหมือนทอมฮอลแลนด์มาก
ไม่ใช่ นี่มันฮันโซโลตอนภาคไอเนี่ย spin-off เนี่ยมันเป็นภาคเด็กอ่ะ
อ๋อบางเด็ก
เออ ตัวข้างล่าง
Inquisitor เหรอ
ไม่ใช่ ตัวนี้เขาเป็นตัวข้างข้างๆกับบูบาเฟสไงเนี่ยคุณไม่ใช่แฟน Star Wars เนี่ยคุณ
ผมจำไม่ค่อยได้ไง
ใครอยากได้แล้วก็อย่าลืมมาที่ร้าน
Angel Figure Toy ครับ
อ่า
เออ
Angel Figure and Toy
ลงไปชั้นห้า
ชั้นห้ามีทุกอย่าง
โมได้ด้วยขายสเปรย์ทำความสะอาดด้วยสั่งของก็ได้อันนี้เป็นงานโปเกมอนที่แบบว่าพอพับเข้าไปอ่ะมันเป็นงานยางนะพี่ตัวเป็นยางแล้วพอเปิดออกมามันก็จะเด้งออกมา
โตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ย
โตเกียวรีเวนเจอร์พี่ใช่ใช่ ตัวนี้
เฮ้ยการ์ดดันดันว่ะ
ใช่ครับดันน่าจะเป็นการสะสมอีกแบบหนึ่งอะอะไรเงี้ย
เนี่ยการ์ดแบบของจีนเอ๋
อืม
นิยายจีนนะ
ผมมีโปเกมอนให้พี่ตัวหนึ่งที่พี่น่าจะชอบ
ปลาปลาคาร์ฟอ่ะ
ดูดูดูมีเหมือนซูชิปะในเรื่องอะน้องเป็นมังกรนะมันไม่ใช่ปลา
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ชื่อวูเปอร์ร่างสองมันอะร่างสองจริงๆร่างหนึ่งมันจะเป็นแบบว่าตัวคล้ายๆนะคล้ายๆตะภาพน้ำ feel นั้น
เอสไอซี
มาเรเดอร์
ของมาเดอร์ไอ
ซาบากิอิกิแล้วก็เดนกิ
ไอ มันมาอย่างในซีรีส์ของฮิบิกิไอเนี้ย
อ๋อโอ้โหนี่ครบเลยนี่นี่สามเทพยูกิครบเลย
สามบล็อกสามพัน
โอ้โหคุ้มแล้วเนี่ย
โคเมทัลอัลเคมิส
เออ
สองกล่องเก้าพันแปด
เอ้ยไม่ไม่แพงนะ
เออเนี่ยเอาไปคู่กันเลยพี่น้อง
เออ
นี่ยูยูฮาคุโชนี่ครบทีมเลย
มันคือทีมตัวเอกถูกไหมพี่
ใช่เนี่ยก็มียูสุเกะคุราม่า
อ่า
ฮิเฮคุวาบาร่า
อ่าไปดูงานกล่องกันสักหน่อยดีกว่า
เนี่ยวีด้าเหลือพันแปดนะกันดั้มบูเฟมพันสี่นาราทีฟเนี่ยสองพันหนึ่งร้านทอยคอลเลคเตอร์
ฟูเฟม อ่ามินเนี่ยนมินเนี่ยน
เจ็ดพันห้าร้อยบาท
เอ้ยไม่แพงนะ
ราคาดีมากแต่ผมชอบอันนี้
อันนี้นาฬิกาเนี่ย
นาฬิกาว่ะแต่เป็นรูปเพจเครื่องเพย์สเตชัน
เออ เพย์เพย์หนึ่งเออ
ที่เขาแจกซิกเลยเซลดา
โอ
อ๋อเฮ้ยเอาไปเช่นะ
้ เท่เลย
พันสองห้าสิบใช่ไหม
เนี่ย พันสองห้าสิบ
ใช่ครับ
อืม
ใครข้างใครเพย์สเตชันเนี่ย
อืม
เอาเป็นพ็อปแบบประดับบ้านได้เลย
ได้เนี่ยจันลี
ซันลีตัวนี้ Hot Toys
อ่า
ตัวนี้ Hot Toys Exclusive นะตัวเนี้ย
ใช่ตัวนี้ผมตัวนี้ผม
แต่ผมผมว่าอยากให้ดูตัวนี้ไอเนี้ย
อันนี้คือ
อันนี้ทีมฟุตบอลที่ทำแบบมอลลี่
อ่า ใช่เลดมอลลี่ทั้งหมด
อันนี้เซ็ตครบหมดทุกตัวเลยป่ะครบของซีรีส์เขาเลยป่ะ
อ่า แปดทีมครับ
เซ็ตเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ลดแล้วครับจากปกติหมื่นสองห้าร้อย
อันนี้ซื้อไปปุ๊บไม่ต้องไปตามหาที่ไหน
ใช่ก็มีครบกันเลย
ก็คือครบเลย
มาสเตอร์
นี่เหมาะกับคุณนะ
ใช่มาสเตอร์
ผมบอกเลย
Master Sword ของเซลดา
เนี่ยของของลิง
ใช่ของลิงของลิง
นี่ของลิง
บี จี เอ็ม ของเกมแต่ละภาค
เอ
อ๋อ
อใครที่จะมีสวิตสอง
อ่า
แล้วมีสเกมเซลดา Breath of the Wild
เออ เออ
ซื้อไปเลย
Tears of Kingdom ด้วยภาคใหม่
อ่าซื้อไปเลยซื้อไปตั้งเลย
ซื้อไปเลย แล้วทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นวะ
เนี่ยขี่มังกร
อันนี้มันเป็นลายเส้นของอาจารย์โทริยาม่าตั้งแต่แรกเลยเว้ย
original เหรอ
คือ original เลยคือโงกุลอ่ะตอนเด็กอ่ะมันเป็นลายเส้นอย่างนี้แหละดราก้อนบอลอ่ะจริงๆอ่ะ
การ์ตูนแก๊ก
มันเป็นการ์ตูนแก๊กอาจารย์โทริยาม่าเขาถนัดการ์ตูนแก๊กไม่ได้ตั้งใจทำให้แบบดราก้อนบอลแม่งเป็นการ์ตูนต่อสู้ดุเดือดอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรก
เออ ใครที่ติดตามคลิปเรามาตั้งแต่แรกๆเนาะแล้วก็รวมถึงติดตามวงการกล่องสุ่มมาเนี่ยพี่อาตงก็เป็นคนแรกๆนะที่เอากล่องสุ่มเข้ามาในไทย
ผมอยู่กับอาตงมาตั้งแต่เขามีอยู่ห้องเดียวอ่ะ
ปัจจุบันนี้พี่อาตงก็มีหลายสาขาแล้วเรียบร้อย ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยมากๆเอ็นบีเอ
ลอล่า
ลอล่า
เอ็น บี เอ จาก สองพันแปดร้อย เหลือ
พันแปด
ลดไปพันนึงเลยนะ ตัวเนี้ยไอ้กรีนแมนเนี่ย
<laughs>
สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เหลือ พันแปดร้อย
อันนี้ลดมากกว่าหนึ่งพันอีกนะ
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ชินวู พันเก้าร้อยยี่สิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยบาท
พันสอง
น้องโชจันราคาดีโคตรสามพันสี่สิบ
เออ สามพันป่ะ
เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท
อันนี้เกินหกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ผมก็ชอบนะ ไอ้โชจันเนี่ย
ชอบชอบตอนไปฮ่องกงใช่ไหม
เออ
มันมีเยอะเกินจนกูชอบไปเลย
คือที่ฮ่องกงมันฮิตมากชาเดือด
อันนี้เหมาะกับพี่เม้ง
นี่นี่ไอตัวไคจู
ใครใครจูอ่ะ
ตัวนั้นที่เราเราเราเคย
นี่
เราเออของของใช่
มาดูแล้วที่เป็นบาตันอ่ะ นี่เขาจะมีตัวตามนี้เห็นปะ
น่ารักมากเลยนะ
น่ารัก
อืม
นี่จากพันแปดเหลือ
สี่ร้อยพันสี่ร้อยเออ
พันสี่ร้อยบาทคืออะไรวะ
ไส้เดือนครับเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มไส้เดือน
มันได้เดียว เอ๊ะ มันเก็บเก้าร้อยบาทอ่าใครอยากได้อะไรประหลาดประหลาดก็มาเก็บ
เออ
ลูลูก็มีนี่นี่สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเหลือหนึ่งพัน
เออ
หนึ่งพัน
บาท
นี่คุ้มนะพี่ เอาจริงๆคุ้มมากนะ
เฮ้ยน่ารัก เออ
สาวๆก็นี่เลยซาริโอครับ จากแปดร้อยสามสิบเหลือเจ็ดร้อยแต่งานนี้มันเป็นงานเหมือนคล้ายๆงานฝาขวดนะ นี่ผมเห็นนี่ด้วย
กล่องคุณดาดัน
Sunlight Pop Sunlight Pop
ไม่น่ารักกับพี่เม้ง
เฮ้ยสกาโมโตเดย์ก็มี
เออสกาโมโตเดนที่ทางผมเลย อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะเขาอยู่ในถ้วยบะหมี่เหรอ
เออ
เอ้ยน่ารักว่ะ
สองร้อยยี่สิบบาท
ไอ้อันนี้ไม่แพง กล่องสุ่มของเรื่องยูกิ
ยูกิยูกิ
อ่าใช่ Black Magician Psycho Shocker Black Magician Girl
แล้ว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  secret คืออะไร
Secret น่าจะเป็นตัวคาอโซเยอร์มั้งไอ้บัตตันอันนี้น่ารักน่ารักกว่าเดิมอีกอ่ะดูดิ
เนี่ยบาตันอะ
เออ
แบลอะ
ไอ้ข้างบนหัวเขานี่คือตัวไอ้นี่ปะเนี่ย ตัวชื่อเขาปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
คือมันเขียนเป็นลายสตรีทไว้
มองไม่ออกอ่ะ
คือมันเขียนเป็นลาย street ไว้พี่ดูดีๆเห็นปะ
เออ
เขาอาจจะมีป้ายคำพูดมาด้วยนะ ดูจากลักษณะแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะเขาเป็นซีรีส์ไคจูไฟติ้ง
อืม อ่า
อ่าเป็นซีรีส์ไคจูไฟติ้งพวก Dark Souls นี่ก็ยังมีอยู่นะ
ยังอยู่
สองเวอร์ชันเลยเนี่ยซื้อไปก็เก็บไว้ครบคือมันไม่ต้องสุ่มอ่ะคือคุณซื้อไปยกบล็อกคุณก็ได้ตรงได้ตามเนี้ยเออเพราะว่ามันไม่มีตัว
ได้ตามนี้หมดเลย
secret
อยู่ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ สี่จุดศูนย์
นี่นี่นี่ผมเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย
งานเลโก้
นี่กูไม่เคยเห็นเลยเนี่ยไม่มีจิโกะลายล่างนะเนี่ย
ผม ใช่ จริงๆนะพี่จำได้อะตอนเราไปตอนเราไปที่ฮ่องกงอะมันมีให้ custom อย่างนี้เลยนะ
อ่าเนี่ยมันมี
ใช่
ที่มันเป็นร้านอะ
ปู ปูยามาโตะด้วยอ่ะ
อืม ใช่
ร้าน custom อะ
แล้วพี่มองดูดิมันมีมีทุกเรื่องแล้วพี่
เนี่ยนารูโตะก็มีเนี่ย
นี่ตัวอะไรวะตัวแปดแปดสิบบาท
เออตัวแปดสิบบาท
เนี่ยนารูโตะก็มีวันพีซก็มี
มันจะมีคนแบบตลาดที่เก็บอย่างนี้อย่างเดียวไงพี่ แล้ว
แม่งมีอิจิโกะมีคุจิกิ
แล้วพี่ดูดาบแม่งดาบแม่งเป็นปังตอเลยไอเคนปาจิอะ
เออเชี่ยมันน่ารักเนี่ย
น่าน่ารักน่ารัก คือมันอยู่
เชี่ยอยากได้เลย
เออ มันอยู่รวมกันแล้วมันดูน่ารักนะพี่เนาะ
เออเฮ้ยปูเท้าเต่าเยี่ยมดูปูเท้าเต่าดิ
ข้างบนกับอันนี้อยากได้ไหม
เออตัวเต่าแม่งน่ารักที่ไหน
ซื้อเลยปะล่ะแปดสิบบาท
กี่ตัวพี่จะพอใจวะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยบูสวยอะบู
เออตัวบูสวย
โบลี่อะโบลี่แม่งก็สวย
และอยากได้หลายตัวเลย
โบลี่สวย
เออ หัวเขียวนะ
โจโจ้มีข้างหลังไงปะโจโจ้อะ
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว
เฮียโจโจ้มันสวยนะ
ผมบอกก่อนนะว่าไอ้ของพวกเนี้ยไม่ใช่ของ official นะ มันเป็นของแบบว่า custom มา
custom
เอองาน custom มาหมดเลย
อื ม
เอส เอส
เอสนั่งเรือเนี่ย
เหมือนนั่งเรือยาวเลย
เออ
โบเอาหัวใจ
เออปล่อยพลังรัก
เออแม่งปล่อยพลังเขาอะเออหมัดเต็มเลย
เออ อืม
อ่ามาคู่กับโซโล
ใช่เชนซอแมน
เชนซอแมน
เออ
กับน้องพาวเวอร์
น้องพาวเวอร์
ไอเดนจิกับพาวเวอร์
ใช่เฮ้ยตู้นี้พี่เขาขายในโซโลเลยนี่หว่า
เออเนี่ยโซโลเลย
โซ
เออ
มีโซโลร่างผมดำด้วย
โลทั้งตู้
ผมดำผมดำ
เออจะเปลี่ยนหัวได้นะ
อ่าเป็นหัวสีเขียวได้
อ่าเป็นหัวเขียวได้
โซโลนั่นแหละเป็นงานกระชับปองเป็นงานนู่นงานเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เออเนี่ยโซโลมาเสาหลักนี่ตาเต็มเลย
ใช่
อ่ามีทันจิโร่ใช่ไหม
อ่า
อ่าเนซึโกะไอเซนิสึ
เนซึโกะ เซนสึ
เซนิสึตัวนี้สวยนะ
สวยสวยพี่
ผมว่ามันสวย
คือมันพุ่ง
แล้วก็เรนโงคุ
ใช่เรงโงคุ
เรนโงคุโพสนี้ก็โอเคนะ
โอเค ผมว่าโอเค
มันมีหัวให้เปลี่ยนด้วยหัวแบบไม่เปื้อนเลือดกัน
ใช่ หัวเป็นเลือดอะเนาะ
เออ
อันนี้ปลอมตัวมา
อันนี้ปลอมตัว อันนี้เขาเนียนมองเผินๆอาจจะเป็นเนซึโกะแต่จริงๆไม่ใช่อะ
ใช่ อาเนีย
อันนี้คืออันเนี้ยโคคุชิโบ
เออ เป็นหนึ่ง
คือเป็นอสูรข้างขึ้นที่หนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งเลยลองจากไอ้ไมเคิลแจ็คสันอะ
มูซัน
เออมูซันเออไอ้มุยเนี่ยมุยตัวนี้ก็สวยนะแต่ราคาดูคุณราคาดิ
มูซันมูซัน เก้าพันเก้าโคตรดีเลย
เออกิยูเนี่ยแปดพันห้าเองเห็นปะ
เออ
เนี่ยอ่าชิโนบุปะ
ชิโนบุ ใช่ชิโนบุ
ชิโนบุเก้าพันห้า
หรอสามตัวนี้ไม่ถึงหมื่นหรอ
เออ ใช่ค่าย เจ เอ็ม ตัวนี้ของค่าย เจ เอ็มคุณอาจจะเห็นว่าดีไซน์อีวานเกเลียนมันจะไม่เหมือนในอนิเมะ
สวย ใช่
อันนี้มันคือดีไซน์เขาตีความใหม่เนี่ยมันก็จะมีร่างไอ้พวกที่มันเป็นแบบเหมือน
เป็นคนหน่อยนะ
เออครึ่งนึงเป็น anatomy คนอะไรเงี้ยเหมือนไททันเลย
อืม ใช่
เนี่ยสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทกำลังสู้ทำท่าสู้กับไอ้เทวทูต
เทวทูตอืม
ไคโดตัวนี้อลังการสัตว์
ไม่สวย
ดุเดือด
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
ไปแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามัน
เฮ้ยราคาดีนะ
ราคาดีให้
เออ
ผมนึกว่าสามหมื่นตอนแรกอะมันมัน
แต่ผมว่าในสเกลเนี่ยน่าจะเล่นเป็นสเกลกับ พี โอ พี
อ่าเป็นได้
ไม่ใช่เป็นสเกลแบบพวกหนึ่งต่อหก
ไอ้นี่ใครเนี่ย
อาเนียฟิเซอร์
อันเนียน
<laughs> ดาวสายยาตัวใหม่อ่ะ
อันเนียน
ร่างธรรมดายามาโตะจะเป็นอย่างนี้แต่ร่างที่เขาใช้พลังผลปีศาจอะเขาจะเป็นอย่างนี้
อืม ก็จะเป็นอย่างนี้
เออ
เขาบุรินใช่บุรินร่างหนึ่งเขาเป็นไอตัวลูกกลมตรงนั้นอ่ะ อันนี้ร่างสองอันนี้ร่างสาม
โคตรหน้าตาแม่งโคตรติงตอง
น้องเป็นในนี่นักร้องคาราโอเกะ
อันนี้ชื่อฮัตซัมพี่
เฮ้ยมันมันเท่วะ
มันเป็นตั๊กแตนนะ
อ๋อเหรอ
อ่าแล้วร่างสองเป็นตัวนี้ อันนี้เมกาเขา
อ๋อ
อ่าคือหนึ่งในมันเป็นหนึ่งในตัวที่คนเล่นเยอะที่สุดเหมือนกับเจนหนึ่งเพราะมันเท่
อ๋อ
อันนี้คืออะไรเช็คอยู่เหรอครับ อ๋อ
ประกอบตั้งโชว์
ก็โชว์
อันนี้คนหาเยอะนะ
เออนี่คนหาอยู่เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบบาท
สติป ตัวที่
ขยับได้
interact ได้อ่ะ
หาไม่ได้แล้ว
เออ มันหาไม่ได้แล้วในไทยตอนเนี้ย
สามหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทมีของแถมเนี่ยหน้านี้มันได้อารมณ์เหรอ
น่า
ใช่ นั่งอย่างนี้ได้อารมณ์กว่า
เออ ได้ feel ได้อย่างงี้คือไอ้ไอเนี่ยมันจะมีตัวของโฮคาเงะ
อ่า
ขายแยกตามนี้เลยเว้ยแล้วฉากเนี่ยเพิ่งออกมาตอนหลัง
อืม
เออ
มันต้องสเกลเท่าไหร่วะพี่หนึ่งต่อหกป่ะ
มันจะมีเซตของมันเลยเว้ยมันเป็นเซตของมันของค่ายนี้เลยคือเขาออกตัวละครมาก่อนทำฉากมาขายตอนหลังอันนี้นารูโตะตัวนี้เขาใช้กระสุนวงจักรนะแต่ว่า
อ๋อ ใช่เป็นมหากระสุนวงจักรแล้วลูกใหญ่
ตัวนี้หน้าหน้าปั้นหน้าดีนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งวางไว้หน้าบ้านวางไว้หน้าบ้านเป็นยามเป็นยาม
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟได้นะ
ตั้งหน้าบ้านนี่หายอ่ะบอกเลยหายแน่นอนคือแค่บัตรไปตั้งก็ได้นะ
บัตรแสนหนึ่งแถม
แทมันเนียน
ไม่ใช
แต่งาน collab ไง
่
งาน collab แทมันเนียนพี่ collab กับงานแบบงานงานกิเลนของจีนเนี่ยพี่เนี่ยเด
เออนี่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 
เดตาโคตรเหงาอะ <laughs> เหงาจัด
เนี่ยลุก
ลุกแม่งถอดมือได้ด้วย
เออ
มือขาด
โคตรปั่น
คือสุ่มอ่ะได้ตัวละครก็ยังรู้สึกโอเคอ่ะ
แต่ได้
ได้แล้วไอเดตาแม่ง
เหงา
อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับร้าน สี่จุดศูนย์ Collector
อ่ะอยู่ที่ร้านดีทอย
วันนี้มีเซลล์ใช่ไหม
ใช่ วันสุดท้ายแล้ว
มีคนบ่นว่าเราชอบมาวันสุดท้ายแต่ก็ตามนั่นแหละ
แต่ปกติก็ลดอยู่แล้วนะ
ลดอยู่แล้วใช่
เออ
แต่ลดเยอะกว่าเดิมไง
อ๋อลดเยอะกว่าเดิมอีก
อ๋อ สามร้อยเหลือร้อยเดียวอย่างงี้ป่ะ อันนี้มานานแล้วใช่ป่ะ
มานานแล้ว
มานานแล้ว
มานานแล้วอันนี้เขาจัดตู้ของ คิว เอ็ม เอส วีอ่า
อ่า
ที่มันเป็นกล่องสุ่มอ่ะ
อันนี้ก็สวยเลยอันนี้คือหลักๆซีรีส์มันรวมกันนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์เดียวกันนะ
เออ ใช่ใช่ ใช่อันนี้คือหลากหลายเลยมี
มีทาราบี้อ่ะ
มีซาลาบี้มีนิว
อ่า
มีฟรีดอม
พีดอม
อ่าจัสติส
มีแก๊งนี้ของชาเขาปะ
อ่าของชาใช่
อ่า
อ่ามีมีของลีก็ตามนี้เลยใช่
อาเซเทเลสอ่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้น่าสนใจอ่ะพี่เอ็กตีมบาร์หมด
ร่างที่ไอ้ไอ้นี่ไงไอ้เดฟินี่มันสยายปีกอ่ะเนี่ยเห็นไหม
กลางปีกกลางปีก
มันจะเป็นกลางปีก
ผมชอบความที่มันกลางปีกแล้วเป็นสีแดงอ่ะมันดูเท่ดี
ปีกเหมือนผีเสื้อ
อืม
อืม
คือ
เสื้อ
ต้อง
เซตเนี้ยมันจะมีปีกแถมมาให้แต่มันจะมีตัวธรรมดาที่ไม่มีปีก
อืม โพวิเดนนี่มันทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ยพี่ ที่ดีไซน์มันอ่ะ
มัน
เหมือนด้วงอะ
มันเป็นเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน funnel ของแม่งอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆจรวดเนี่ย
อ่าเข้าใจได้ได้ไงเข้าใจได้
อ่าอันนี้เป็นตัวร้ายของภาคซีนะ
อ๋อเหรออันนี้
แล้วมันมีพวกเนี่ยอวาแลนเนี่ยฮะ
เอาเป็นเอ็กเซีย
ของค่ายดับเบิลโออ่าเนี่ยตัวนี้ก็ดับเบิลโอ
อ่า อ่าไคลอส
เคียวล้อ
เคียวลอส
เอออันนี้ราคาป้ายนี่นี่ลดอีกป่ะอันนี้ลดแล้วใช่ไหม
ลดแล้วลดแล้วปกติมันสองพันสองเจ็ดห้า
โอ้นี่ถูกเลย
สองพันสองใช่ไหมปกติ
ถูกเลยกูมันเป็นจริงๆมันเป็นหุ่นฐานกิกี้นั่นแหละ
<laughs> หน้าตาจะคล้ายๆกับซาคุนะแต่ว่าไม่ใช่นะมันรายละเอียดมันจะรายละเอียดมันจะไปอีกแบบนึง
เออ ใช่จะเป็นตัวสีเงินสีน้ำเงิน ไอซีรีส์ไลน์ของกันดั้มวิงอ่ะแม่งเป็น mobile suit ตัวค่อนข้างเล็ก
อ๋อเหรอ
ต่อมาเออมันมันค่อนข้างเล็กหน่อยคือมันเท่าไซส์มันพอๆกับพวก
เฮจี
เอช จี แต่ว่าเป็นของซีรีส์ของ ยู ซี นะพวก ยู ซี มันจะเป็นหุ่นสเกลตัวใหญ่หน่อยตัวนี้มันแปลงเป็น bird mode ได้เว้ยเป็นยานนกอ่ะ
อ๋อยันนก
ไอตัวเนี้ยไอเปี้ยเนี่ยมันแปลงเป็นยานอย่างนี้ได้
เป็นมังกรได้
เออ
เออในความเท่อย่างนึงผมชอบมันแปลแปลงเป็นแปลงเป็นยานมัง
มันแปลงเป็นยานเป็นยานตัวนี้เป็นเป็น
เหมือนเครื่องดูดฝุ่น
โอ้จบเลยครับพูดมึง
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเป็น
อันนี้คือโครงอันนี้คือโครงมันเหรอพี่
detail มัน ใช่ใช่เนี่ยต้องต่อโครงมาอย่างเงี้ยเห็นปะ
โอ้
โอ้
แล้วไอพ่นเนี่ยมันเป็นสอง layer นะเห็นปะ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าโครงมันอะมีแค่ครึ่งตัวไปแล้วเนี่ยไปต่อเพิ่ม
ไม่ใช่เนี่ยมาเป็นชิ้นๆนี่นี่ผมอยากให้ดูตัวนี้ตัวนึงมันชื่ออะไรนะเวอร์ชิลใช่ปะเออทางดับเบิลโอตัวนี้มันความพิเศษมันคือมันมันมันซื้อหนึ่งมันได้สองเว้ยเพราะมันรวมร่างกันได้เว้ยคือตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่ใช่ปะแล้วมันถอดเกราะออกมาปุ๊บอะมันจะกลายเป็นตัวนี้เว้ย
เนี่ยมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลย อันนี้คือ อ่า
และไอ้กันดั้มตัวนี้มันกันดั้มแบบมีผมอะ <laughs> คือมันเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าไงตัวแท้งไงแบบเหมือนยิงแรงอะไอ้ตัวเนี้ยเออ
อ๋อ อ๋อกันนะ อ๋อถามพี่ไอไหมว่าสวิตสองซื้อไหม
ไม่ซื้อไม่ต้องถาม
ราราคาเปิดมาแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวกูซื้อแล้วกูให้มึงเช่าป่ะเออ
ฮะ ผมก็ซื้อของผมดิพี่ไม่เจ้าของผมพี่ด้วย
เออเอามึงไม่ต้องเอาเงินก้อนไปไปจ่ายตังค์ไง
ผมยอมลงทุนด้วยโปเกมอนน่ะไม่เป็นไรเออก็
อ๋อเอา วันนี้ก็มาดูที่งานเซลล์
ดูจนเขาไปหมดแล้วเนี่ยข้างหลังเห็นไหม
ประมาณนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดู ของเล่นกัน
ประมาณนั้น
ตามสไตล์ Hobby Gang
ชอบอะไรของพวกเราก็เดินตามพวกเรามาได้
ติดตามเพจของ Mega Plaza ไว้แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรา ด้วย อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
เย่
ให้เพื่อนๆอ่ะรับข่าวสารของเราได้ทันท่วงทีเลย
มีสี่ช่องทางด้วยกันนะครับ มี Facebook มี ไอ จี นะครับ มี YouTube แล้วก็มี TikTok ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร พวกคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราครับ พวกเราคือ Hobby Gang บ๊ายบาย